รีบ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเลี้ยงน้องนะคะ
ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกหมูที่แสนร้ายกาจสามตัว อาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง พวกมันเป็นลูกหมูที่ สมเอ้ย
ซน
ซอ
สม
นอซนซนลอหอลออายอละมีอีกหอลออายอละซนหลาย
เอ๊ะ
ไล่ ซนชนิดที่ทำให้แม่หมู แทบจะเป็นบ้าตาย แม่ สุดจะทนกับพวกเจ้าแล้วจริงๆแม่หมู บอกเสียงดังแม่คิดว่าถึงเวลา แล้วที่พวกเจ้าจะต้องแยกย้ายกันออกไปใช้ชีวิตด้วย ตัวเอง แม่หมูประกาศ
กาว
แม่หมูประกาศ จากนั้นแม่หมูก็ ช่วยลูกเก็บข้าวของและส่งลูกทุกคน ทุกตัว ให้ออกไป แอ พอชอ แม่พ่อขาสระแอ พอพึ่งชอช้างสระอียอหญิง
เผชิญ
เผชิญโลกในวันนั้น เอย ลูกหมูจอมป่วนสาม ลูกหมูจอมป่วนตัว แรกเดินมาเห็นวัวและ ฟาง กองใหญ่มันคิดใน ใจว่าฟาง กองนี้ เห็นที่จะ เหมาะที่จะเอามา เอาทำบ้านใหญ่ ของเรา ที่สุด คิดแล้วก็ตรงเข้าไป หอบเอาฟางที่เห็นนั้นไป สร้างบ้าน ทันที มันไม่ได้สนใจ สัก นออะดนัด เลยว่ามีวัว บางตัวกำลังกินฟางกองนั้นอยู่ แต่ด้วย นออีนิ สัตว์ ขี้เกียจ แต่ด้วยนออีนิสอายสัยนิสัยขี้ เกียจหลาย หลายกะหลายของมัน บาง จออีงอจริง บ้านจริงถูกสร้าง จากฟางที่มันกับไว้อย่าง ชุยชุย และ
ทำเสียงดังน้องก็จะตื่นนะนั่น
กอง
เพลงไปกล่อมน้องหน่อยลูก
สองกับยาง รออัวก็ลวกเลือก
กล่อมน้องหน่อย
ใช้เป็นบ้านที่
เอเอด้วย
เอ
เอาพิงก็อ่านไปสิ
ที่แม่
ให้เพลงเอเอน้องก่อน
หนูอ่านไม่ได้อ่ะ
เอาอ่านให้จบ
ก็หนูอ่านไม่ได้อ่ะ
เมื่อกี้อยากจะอ่านอยู่
อาจจะอ่านจะ
เอาเล่าให้มันจบเล่าให้มันจบ
อ่านไม่ออก
ดูตามรูปเล่าตามรูป เล่าตามรูปเลย
เดี๋ยวแล้วหนูไม่รู้ว่าจะเล่ายังไง
โอเคแล้ว
ควรแข็งแรง ไม่ ได้เลย โชคดีที่หมาป่าใจดี ซึ่งบังเห็น เป็น ช่างก่อสร้าง เดินผ่านมาเห็นเข้า โอ๊ะอะไรเนี่ยหมาป่า อุทาน นี่เป็นบ้านที่งอ ที่สุดเท่าที่
เอ
ข้าเคยเห็นมา
เอ เอเอ เอ
คงต้องเข้าไปดูซะหน่อยเพื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง
พอให้เพลงอ่านกันนี้ <coughs> เอาพิงค์มากล่อมน้องแทน
เรื่อง
เลี้ยงน้องไป
แล้วแม่จะยังรักผมไหมฮะ เช้าวันหนึ่งอเล็กตื่นขึ้นแต่เช้าวิ่งลงบันได มายังห้องครัว ฉันจะทำขนมปังกับน้ำผึ้งเป็นอาหารเช้า อเล็กบอกแม่ต้องชอบแน่ๆ อเล็กพยายามเอื้อมมือไปหยิบชามใส่น้ำผึ้งและ เพชรชามใบโปรดของแม่แต่ ตอนนี้กลายเป็นเศษกระเบื้อง เก้าชาม เก้าชิ้น ซะแล้ว อเล็กบอกไม่นะ
โอ้ไม่นะ
ไม่นะ ตั้งใจ ทำมันแตกแม่จะดุเขาไหมนะ แม่ของอเล็กกำลังออกกำลังกายยามเช้า สวัสดีจ้ะอเล็ก แม่ทัก อเล็กได้ แม่ได้ยินเสียงของตกแตก
ทำเสียงแม่ดิ
แม่ได้ยินเสียงตกแตก มาอันนี้คือเสียงอเล็ก
อืมอืม
แม่ได้ยินเสียง ตกแตกใช่ไหมฮะ แม่ครับ ผม แม่ จะรักผม ถ้าผม เป็นเด็กดีใช่ไหมครับ อเล็กถาม แม่รักลูกเสมอจ้ะแม่หมีกล่าว แล้ว และ กล่าว แล้วกล่าวยิ้ม ให้ แม้ว่าผมจะ ทำบางสิ่งที่ไม่ดี อย่างนั้น หรือ ครับ เหรอครับ อเล็กถามอีก ก็แม่ ก็ยังรักลูกจ้ะ แม่หมีบอก แม่พูดจริงๆนะ แล้วถ้าผมเล่นตีหมอนกับหมีโจ
โจอี้
อี้แล้ว ทำไส้หมอนแตก กระจายแม่จะยังรักผมไหมครับ แม่ก็ยังรักลูกจ้ะ แต่ลูกต้อง เก็บ ขนนกที่เป็นไส้หมอน ให้หมดนะจ๊ะ แล้วถ้าผมทำสีหกเลอะเทอะน้องหมีจะ ทำให้ตัวของเธอเปื้อนสีเขียวแดงฟ้า แม่จะยังรักผมอยู่ไหมฮะ แม่ก็ ยังรักลูกจ้ะแต่ลูก ต้องอาบน้ำให้น้อง โจ อี้
จนสะอาด
จนสะอาดนะจ๊ะ แล้วถ้าผม ลืมปิดตู้เย็น แล้วน้องถืออาหาร ออกมาเล่นเลอะเทอะแม่จะยังรักผมไหมฮะแม่หมี แม่ก็รักลูกจ้ะแต่ ถึงแม้ว่า จะไม่มีอาหาร อะไรเหลือให้ พวกเรากินก็ กินรับ กิน
พอพอพอเพลงน้องหลับแล้วนั่น กล่อมน้องกล่อมน้องก่อน น้องหลับยัง
ยังแต่ว่าหนูต้อง
ฮะ
ไม่ต้องห่อแล้วเพียง
หนูอยากอ่านอีก
อยากอ่านก็อ่านแต่ตอนนี้ กล่อมน้องก่อน
คนนี้สวยไหมพ่อ
สวยไหมล่ะ
ของเพลงนะ อันนี้ก็คือชิงกาเบล
ชื่ออะไร
มันชื่อว่าเบล ชิงกาเบล
น้องเบล ชื่ออะไรนะ
เบ
ชิงเกอร์เบล
ล
ชิงกาเบล
อันนี้
อันนี้ชื่อว่ามัทฉะ
มี
มัทฉะกับชิงกาเบล ตื่นแล้วเหรอ น้องตื่นแล้วเหรอ
ใช่ อันนี้ตาไม่หลับเหรอเนี่ย
เอาน้ำให้ เอานมให้น้องก่อนสิ
อยู่ไหน
นมหนูไง
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
อันนี้มีการ์ดโดเรมอนด้วย
อันนี้
เหรอ
หนูเอามาต่อแต่ว่าหนูหาคู่มันไม่เจอ
โอเค งั้นให้น้องอาบไปอาบน้ำก่อน บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย